ดึงสัญญาณไง ดึงสัญญาณลงมา จะบอกผู้ติดตามของคุณจนกว่าจะถึงไลฟ์ ว่างจริง อีกทั้งสองซีน ทักทายภาษาอังกฤษเร็ว
Hi
Hi
from Pakistan. Hi. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hi
<laughs> Hi Zion
Hi ซายาง Hi ซายังนี่แปลว่าอะไร
สวัสดีที่รัก
อ๋อซายังแปลว่าที่รักไง
เอ้ย น้องมาร์ค
รัตยก Hi ซินเจ้าวิ คนดูเยอะไม่ไม่ได้มูไม่ได้ไอจีนานมาก
หรอ
เออหลังไลฟ์จาก TikTok ไม่ได้ไลฟ์มาก
ทำไมถึงเลิกลาเป็นตอบ
เคยมีเคยมีแฟนคลับบอกว่าเวลาแคปอะใน TikTok แคปได้ดีกว่ามันปัดไอ้ตรงเนี้ยเอาแต่ไอจีปัดออกไม่ได้
อ๋อ อ๋อใช่จริง Say hello to Vietnam fan please. Say hello to Vietnam fan.
Xin chào.
Oh, you're so pretty.
เออนี่
Not that much. <laughs> หล่อหล่อ
You look like twin.
Like twin. Yeah, there are many many people say like um we look, look like sibling.
ไม่มีคนรู้จักเลยตัวเดียวไม่มีเพื่อนมาดูเลยแล้วกูไม่มีเพื่อน เศร้าอ่ะอ่ะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ในวันปิดกล้องของซีรีส์แฟนที่ไทย แฟนที่ไทยแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วแต่ตอนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มซึ่งคิดว่าเหลืออีกประมาณสองซีน
อืมซีนเดียว
สองเมื่อกี้มันเสร็จไปซีนเดียว
เอาทั้งหมดมีสามเหรอ
สาม เฮ้ยหรือเขายก มาถ่ายก่อนหน้านั้น
ไม่รู้
พี่มาทำหน้าเบะ ทำหน้าเบะปากไปในหนังหน่อยค่ะ เรื่องอะไรวะ เบะปากไปในหนังหน่อยค่ะ
ก็เล่นหนังอะไรมา
เนี่ย
พี่มาพูดอิงโชว์หน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพูดไปโอมไป
โอเค
เดี๋ยวพูดเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่พูดแล้วผมแปลเป็นไทยให้โอเคนะ
โอเค Hello everyone
สวัสดีทุกคน
How are you today
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
Have a good day right
เป็นวันที่ดีใช่ไหม
I miss you
คิดถึงนะ
I love you
รักนะ
I want to talk with you
ฉันอยากจะคุยกับคุณ
Come on come on baby
ใครคุกกี้ โอเค <coughs> So cute.
Miss you ตัวเองไหมล่ะเขาตอบได้ไหมล่ะโธ่
Ah, okay. We miss you too. เอาซะยากเลย
ไอมีมันใส่หูแล้ว น้องสาวผมนะบล็อกนะครับคนนี้
What?
บล็อกผู้พิการปักหมุด คนนี้นะครับ ชอบบูลลี่ครับ
แขวนเลย
แขวนเลย
<coughs> เมย์โดนแขวน
เพื่อบูลลี่ครับคนนี้
ดี เอ็ม แตกแน่วันนี้เมย์
She bully me it broken
Your heart broken?
yeah broken she
<sighs>
she me
You want someone to fix?
No, not not fake, it's real.
<laughs> Whatever. มามาเลเซียเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ครับ Tomorrow, tomorrow, tomorrow.
ปกติไลฟ์ TikTok มีคนดูอยู่คนใช่ไหม
TikTok ก็พันสองพันป่ะสองพันห้าตอน
ไม่วันนั้นคนเป็นหมื่นไม่ใช่ที่ทำอาหารอะ
ตอนไหน
ที่ทำอาหาร
อ๋อที่มาหาตอนนู้นไอจีดิตอนไม่กี่มู
เอาเหรอ
TikTok ไม่ถามว่า TikTok มีคนดูกี่คน แต่ตอนทำอาหารตอนนู้นเป็นหมื่น
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขามาดูเลยเขาชอบคนทำอาหาร อ้าวทำไมมันค้างแล้ววะ อ๋อไม่ได้เลื่อน
อย่างเลย
โอ้มีแต่แบบ inter fan ว่ะ รู้ยังเหตุผลทำไมไม่ค่อยไลฟ์ในไอจี
อ่ะ ใช่ไหม
ก็เนี่ย inter fan เต็มเลย คุยไม่รู้เรื่อง
เกอพี่มีผมแล้วคนไม่กลัวอะไร
อ่ะ เดี๋ยวจะตอบเขานะ
โอเค
You two are the and also you can you speak a little bit Chinese baby? อ่ะ Chinese
Chinese
เนี่ยนี่ฮาว
你好老师
เราซื้อไปว่าคุณครู
ครู
ดูคนจีบกันพักอันนี้ เดี๋ยวเอาซีฟู้ดจิ้มซะหรอก
อ่ะ พี่มาปวดขี้ <laughs> พี่มาปวดขี้เหรอคะ
เขาเรื่องไงวะ หน้ามันออกทางตาขนาดนั้นว่ากูที่ไหน
When is Sweet Tooth Good and Taste coming?
Tomorrow. มีอะไรกูตอบ
No.
tomorrow no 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 just kidding นะเอ่อ next month ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ next month ไง
Yeah, next one. No, right now we are like preparing for the O S T. We, me, me and Pimak are like we taking the singing class. อ่ะร้องเพลงโชว์หน่อยเร็ว
โอเค
<coughs> อ่ะเอาเพลงที่ร้องเพลงที่เรียนมา
เพลงที่เรียนมา
เออ
เฮ้ยเขาเรียนอะไรวะคำเชยเชย
เออ
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชย
ต่อ
อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เอาไหน ไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อ่ะคุณร้องเพลงอะไร
วันนี้กินข้าวอะไรช่วยคิดหน่อย กะเพราหมู Back to basic ผมร้องเพลงนี้ตอนเรียนอ่ะ um I think they call this love.
ร้องไงร้องไง
All I dream of
ไป ใกล้ๆไปใกล้ๆแบบกู
All I dream of is your eyes. All I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough.
เฮ้ยเอาจริงนะมึงเอาจริงนะ
อื ม
มึงเอาจริงอ่ะ
ก็ร้องหลงไหลเหมือนแค่ไปแล้วร้องร้องไม่ดีโดนด่า
เอาเราไม่ก็ลองไม่ดีไปก่อน
โอเค
แล้วพอเราการพัฒนา
จะได้เห็น จริง เซลฟี่ดีเหรอ่ะ
เมื่อกี้ผมกักไว้นะที่ผมร้องดีวันนั้นแต่ผมกักไว้ก่อนผมไม่ได้เห็นการพัฒนาของผมไงทีหลัง
โอเค ทักทายกันหน่อยบราซิล Hello บราซิลบราซิลทักทายเลย
No เอ่อ Hola
Hola
Hola นี่นั่นสเปนป่าวะ
หน้าเหมือนกันเลยใช่ครับเราเป็นพี่น้องกัน
เฮ้ยมันมีคอนเทนต์ที่แบบเฮ้ยเพราะเราเป็นพี่น้องกันเราเลยติดติดเหมือนกันเคยได้ยินไหม
เคยเอ้ยอันนี้ฮากว่า I make the face you make the sound
อ๋อเคยดู
เคยดูป่ะ โอเคโอเคโอเคทำทำได้ก่อนเลย
อันนี้ใครทำหน้า
นี่นี่ทำได้ก่อนเลยทำเสียงให้
ต้องต้องทำให้ดูทีนึงก่อนโอเค่อันนี้นะ
ใช
โอเคหนึ่งสองสาม กูโดนอะไรอยู่อ่ะ
โอเคตานี้ละ
อ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม อ่ะตอนนี้เหมือนกัน
โอเค
เออ โอเค ไอ้กูตัวนี้ดีกว่าหนึ่งสองสาม เอาเสียงอ่ะ
เอาไม่เอาอย่างอย่างให้ทำให้ดูก่อนรอบนึงเลย
อ่า อ่าอันเนี้ย โอเคโอเคนะ เหมือนนั้นเมื่อกี้เลย อ่ะ
ก็ทำเสียงทำให้หน้าให้มันครีเอทีฟหน่อยสิ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้มีสอง dynamic นะครีเอทีฟไหมเออ
อ๋อเหรอ โอเคโอเคโอเค
โอเค โอเค
ได้
What ไอ้ดีดีโอ๊ยโอ๊ยระวังระวัง โอ๊ย ไม่มีกี่ดีว่ะ บ๊อบเฮ้ยดีว่ะ มีมีคอนเทนต์อะไรอีกเล่นอีก อันนี้เรารอเข้าซีนนะครับทุกคนจริงเราก็ถ่ายหมดแล้วแหละเรารอปิดกล้อง
Um,
มีอะไรอีก
what are, what are you doing? Um,
I don't know I don't know Why I'm here
We just taking a break before continue shooting. มองอะไรนะกูว่า
ทำไมพี่มาร์คชอบแอบถ่ายโอมครับไม่เคยแอบนะครับก็ถ่ายเลยแอบต้องไปแอบนู่นไกลๆครับ
ถ่ายไม่ว่าถ่ายนะตอนอย่างเงี้ย
เอ้าคุณรู้ว่าเวลา
ธรรมชาติเกิน
ไม่ใช่มันไม่ธรรมชาติแล้วเวลาเราเราลงรูปแบบว่าไปในค่ายเขาถ่ายเราแต่งหน้าทำผมเราดูดีหมดแหละ
อะไร
ถูกไหมล่ะ
อ๋อนี่คือ unseen
ใช่ unseen เราต้องถ่ายแบบว่าไม่ต้องไม่ถ่ายไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยถ้าเขาอยากได้รูปดีๆเขาก็ไปดูในค่าย จี เอ็ม ที วี แล้ว
ก็จริงเพราะได้จริงเราก็แต่งเนาะ
ก็แต่งก็ตุ้งสะบัดเลย คนมาเจอตัวจริงอู้พี่มาร์คไม่เหมือนในรูปเลยนะคะ
ตัวจริงนะเป็นในรูปนะคะ
ใช่ เป็นเรื่องปกติ
พี่ต้อง
ไม่พี่ต้องนายกินข้าวอยู่ไม่ไปเลย เดี๋ยวไว้สุดท้ายแล้วพี่ต้องวันนี้ปิดกล้องแหละ
ใช่ มีคนบอกโอมาร์คคิดยังไงนะ
ทำไมแฟกชอบรู้จักพี่แฟกปะ
ไม่รู้พี่ฝัก
ไอ้ไม่เคยเจอใช่ไหมพี่แฟกพี่แฟกคือคือเขาเรียกว่า
ใช่
เซเลบท่านหนึ่งละกัน
หรอ
เป็นเซเลบ
ว้ายต้องมาส่องไอจี
เป็นคนดัง ไม่ไม่ไม่เป็นไม่ได้เป็นคนดังแต่เป็นคนรวยเป็นเซเลบอืมพี่แฟกอะ
หรอ
เป็นคนที่แบบ เอางี้ตอนที่แฟนผมอะบินตามทุกประเทศอะ
หรอโอ้โหเลิศเกิน
เออ เขาเป็นเซเลบ เราน่าจะเหมือนแบบบินเครื่องบินส่วนตัว จริงพี่แฟกอะเออ
เลย เลย
เขาบินเครื่องบินส่วนตัวเด้อ
ว่า ในบ้านนี่มี บี ที เอส ด้วยป่ะพี่แฟกอะ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จะปิดกล้องเหรอใช่จ้า โฟนโฟนมา เฮ้ยป๊าป๊าอยู่
เดี๋ยวพี่อาร์ม
ป๊าป๊า
ฮัลโหลป๊าป๊า
ป๊าป๊าทำฟันป๊าป๊าเอางี้ป๊าป๊าทำเล่นเป็นหมอฟัน
โอ้พี่ต้องบอกว่าโอมาร์คดูก็รู้
อืม ได้หมดอะ ยุคนี้แล้ว
จริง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 ผัดกันบ้านนะบางวันเราอยาก
อืม ใช่ใครอยากจะนำก็นำวันนี้รู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้
เออ วันนี้ทำงานมันเหนื่อย
วันนี้ on air นอนน้อย
วันนี้ ผัดเกิดนั่งเฉย
เธอนำให้หน่อย วันนี้ on air เธอนำ
ๆถ้าเกลียดพี่มาร์คมันอะคือเข้าถึงห้าเราอยู่ด้วยกันมันจะสิบแปดบวกตลอด
น้องลูกโอม
น้องโอพี่จูเนียร์สวัสดีครับ
เขามีเขามีฉายาในกองนะน้องลูกน้องลูกโอมอ่ะ ช่างแต่งช่างแต่งแต่งไอ้สไตลิสต์เขาแต่งแต่งตั้งให้
เออเขาเรียกว่าอะไร
น้องโอมเม็ดน้องลูกโอมเม็ด
อืม ก็พี่มาสอนว่าพอเราจะได้ดีเราต้องเริ่มเม็ดก่อน
เราต้องเริ่มแล้ว
เราต้องแบบเริ่มเยอะก่อนเริ่มแบบ
ที่จริงหูเราอะแทบจะไม่ต้องได้ยินไปข้างหนึ่งได้เลย
ใช่ไม่พอเรา sensitive ด้วยดึงนี่เจ็บ
เจ็บ
พี่บอกเจ็บก่อน
เดินผ่านเดินสวนปุ๊บร้องได้เลยจริงๆเดินสวนลมโดนร้องได้เลย
ถ้า ถ้าถ้าเครื่องสำอางพี่มาสอนว่าถ้าไม่ใช่ counter brand ให้แพ้ไปก่อน
แค่แพ้เลยแสบ
ให้ให้รู้สึกคันก่อนแปรงอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ขนธรรมชาติให้รู้สึกยิบยิบก่อน
คัน ทิ่มเลยยายสังเคราะห์ไม่ได้
เจ็บหน้าไว้ก่อนเอาจริงๆแล้วถ้าหน้าเสร็จอากาศร้อน
คันคัน
พี่มาสอนให้มึงหนีไปก่อนพี่มาบอกว่า
งุนหงิดเลยขอเปลี่ยนชุด
คือวิถีวิถีวิถีของชาวเราพี่มาสอนมา
ขออืม ใช่ต้องเปลี่ยนชุดเลยแบบ
ต้องทำตาม
ขอถ้าถ้าซักตากไม่ได้ตอนนั้นซักอบไม่ได้ตอนนั้นวันนี้
ซื้อใหม่
ยกกอง
เออ
ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ถ้า ถ้าอย่างวันนี้ต้องย้ายโล
อืม
เอาผ่าน ต้องเอาหรอ
ไม่ ไม่ต้องเคลียร์ต้องปิดถนน
เออใช่ใช่ใช่
เพราะถ้าเอามาเฉยแล้วรถติดก็ไม่โอเค
ไม่งั้นมันจะ late เรามันจะเสียสุขภาพจิตมันจะเล่นออกมาไม่ได้
ใช่รถติดมันเสียสุขภาพจิตแล้วมาเล่นแล้วก็ไม่โฟรู้สึกว่างานไม่ดีก็ไม่อยากทำ
เนาะ
อืม
มีแต่คน มีแต่คนพูดแล้ว
มีแต่คนพูดแล้วใครฟัง นั่นดิมีใครฟัง
ป๊าป๊าเดี๋ยวจะโดนหยิกนะพูดอย่างเงี้ย
ป้าแรงป้าแรงเกินนะ อาจริงป้าป้าหลังๆนะนี่เมาเลยเผาคน
อืม ทำไม
ขายเสียว ดูออก
ใช่
เล่นกล้าม
เขาชอบเซลฟี่ที่ฟิตเนส
เซลฟี่แล้วแต่เป็นการเซลฟี่ที่อ่ะสมมติผมไปเซลไปฟิตเนสจ้าผมก็เช็คเช็คอินถ่ายกับกระจก
ใช่
หรือแบบถ่ายนี้ถ่ายกับเพื่อน
นี่ก็ถ่ายกระจกเซลฟี่ถ่ายเปิดแฟลช
แต่ป้าจะถ่ายตามแบบลายแขน
ใช่
เส้นเลือดบ้างกระติกน้ำถือแขนมีเส้นเลือดนิด
ใช่ ถามว่าคนโฟกัสอะไร
ๆเห็นไหมล่ะป้าป้าไม่ธรรมดาหรอกจะเป็นให้ได้เลย
สุดๆแต่เป็นให้ได้เลยที่เขาเรียกว่า
daddy อะฮะ
แก่แบบกล้ามอ่ะ
โอ้โหอันนี้ไม่เกี่ยวป้าป้าเดี๋ยวมาพูดเองนะไอ้กล้ามอะไอ้กล้ามไม่ใช่แต่ไอ้คำแรกไม่เกี่ยวนะอันนี้รับผิดชอบเอง
Mark sing Last Twilight please ภาพสุดท้ายอะ
เฮ้ยเคยเห็น challenge เนี่ยที่มันจะมีห้องเป็นโถงๆอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบร้องเพลงกันอะ
ได้
ฮัลโหล
วิ
อะไร
ได้ กล้อง
ภาพสุด ภาพสุดท้าย
ขอลองขอลองขอลอง
เอาอีก
อาวอมก็
เอาอีกพูดอีกชอบชอบเอาละมึงโดนมาปาแล้วมึงไม่เกี่ยวละ
ป๊าป๊าอย่านะ สรุปที่ไปถ่ายที่ไปถ่ายด้วยกันมาปาลบ
เอาปะ
footage ทิ้งหมดเลยที่ไม่น่าโอม
ที่ไหน
ถ่ายรายการอ่ะเออ
ถ่ายแล้วเหรอ เราเจอทีเดียว
เราจะว่าจะโดนหยิกปะเนี่ย เตรียมแขนไว้ให้หยิกแล้ว
มันเราอะไรป้าป้าเอามันเลย เอางี้
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารัก
มันไม่กล้องขนาดนั้นนะ
ถ้ามันกล้องกว่านี้โดนด่านะคะหน้ามอ
ภาพสุด ภาพสุดมันไอวิลเลียมเคยสอนว่าพืบพืบ
เฮ้ย
พืบพืบสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน เอา
ภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหน
มึงว่าเสียงเข้าตอนเขาถ่ายกันปะว่าว่าถึง
สุดๆอืม มาร์คพา
อืมขิดเลยกูตายไปแล้ว
ฉันชอบเสียงของมาร์คว้า
เห็นไหมล่ะ
เห็นปะ T-pop มายัง
หูถึง <coughs> หูอะถึงเอาจริง
อ่ะเอาพูดอย่างนี้เลยวะปีหน้ามาร์คโอมขึ้น T-pop stage
ขึ้นที่ปอสเตท
เรา perform ด้วยร้องด้วย
แล้วใช่
พูดพูดเลยว่าลองสด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปคุยกับพี่แกงส้มไง แต่อืมเรื่องอะไรเซอร์นู่นนี่นั่น
ใช่ เขาเขาจะให้ย้ายไป ควบสองบริษัท
จริงๆก็ซิงเกิลไลเซอร์แหละเป็นดูโอไง เป็นดูโอคุณเป็น
เนาะ
main แหละ
ฮะ
คุณจะเอา main ร้องหรือเต้น
เป็น เป็นหน้าตา
visual เหรอ
เป็น visual
ได้แต่ผมเป็น main อันนี้ละ
เป็น character
main character
ว้า
อ้าวแล้วใครร้องใครเต้นล่ะเพลงนี้
<laughs> ไปคนละทางไง
แท่งไฟไหม
แทงไฟมา แทงไฟมายังแท่งวิเศษ ฟิลเตอร์นี่มันจริงเกินปะเหมือนไม่ใส่เลย
ก็ไม่ใส่เราต้องเน้นแบบ real อยู่แล้วอย่าไปใส่แบบเอ้ย
เลียวเกิน
ไม่น่าใสหน้าขาวแต่แบบ
เดี๋ยวไม่ impact นะตอนมีคนมาเจอเราอะ
เอาก็ตัวจริงก็ขาวเวลาตัวจริงก็ไม่ได้ขาวไงปากก็ไม่ได้แดงไง
อ๋อ ตอนแรกสงสารโอมที่มาเจอมาร์คแต่ตอนนี้เออดีแล้วให้มันอยู่ด้วยกันเดี๋ยว
ป๊าป๊าแรง
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าไม่ต่างเนาะ
ป๊าป๊าท่านเนี่ยจริงๆนะถ้ามันถ้ามันมีสามคนจะเป็นโอมเอ้ยมาร์คโอมอาร์มนี่เลย
มาโอมอามอุ้ยเข้าด้วยนะมาโอมอาม
ใช่มาร์คโอมอาร์มหรือว่า มาร์คโอมอาร์มแชร์
ความสัมพันธ์แบบสามคนมาโอมอาม
มาร์คโอม
ก็ป๊าป๊าเป็น sugar daddy ให้เราสองคน
เป็นเด็กเหรอแล้วก็แอบคิดกันเองนี่เหรอ
อืม ใช่ อุ้ยพล็อตเรื่องใหม่
ใช่พี่ถาฟังอยู่เปล่า
เฮ้ยดีนะ ป๊าป๊าเป็น sugar daddy ให้สองคนเฮ้ยดีเอาจริง
ใช่แล้วก็แบ่งกันข้างหน้าข้างหลังนี่เหรอ
ใช่แล้วก็ หมายถึงว่าโพหน้าโพหลังไง
อ๋อ พี่มาร์ค say hi to the Philippines
Mabuhay
Mabuhay Sayang Sin Show 你好 บิงกะลาบา
มีอะไรอีก มิงกะลาบาอะไร
สว
Cambodia
สบายดี
ลาว
Yeah
แล้วก็อะไรอีก
Don't actually understand what they're saying พี่อาร์มบอกเลยเถอะ
อ้าวทำเป็นเล่น
พี่อาร์มสอนผมเองว่าทุกอย่างเป็นไปได้
พล็อตเรื่องใหม่เด้อ
เออระวังระวังเป็นดาราระวังระวังเป็น ระวังเล่นซีรีส์ไม่รู้ตัวนะ
อืม
เออ
อยากไปอาร์มแชร์ว่ะไม่ได้ออกอาร์มแชร์นานแล้วอะ
ใช่ ใช่
คือมันมีช่วงหนึ่งที่กูถ่ายอาร์มแชร์บ่อยมากแบบเหมือนเป็นพิธีกรประจำอะ
แล้ว
แล้วตั้งหลังเขากูไม่รู้ว่าเขากูไปพูดอะไรผิดหูมาเขาไม่จ้างกูเลยเหรอไม่มีเลย
ค่าตัวเราแพงเปล่า
ไม่แพงโอ้โหไม่เคยเกี่ยงเรื่องค่าตัวกับอาร์มแชร์เลยพูดตรงรับเท่าเดิมมาตลอด
เขาบอกว่าวว่าวว่าวอีสานเลย
ให้หมดอะให้ อาร์มแชร์นี่ให้ด้วยใจเลยอะแต่ก็หลังๆเหมือนไม่ชอบกูไม่รู้ว่าป๊าแบบอะไรกูเปล่า
อ๋อ
เกาเหลากูเปล่าก็ไม่รู้แบบ
ผมว่าพี่ป้าปาเขาเป็นคนไม่พูด
ไม่พูดแต่เขาเก็บ
ไม่พูดเขาเก็บเขาเก็บ
แล้วเขาก็เขาก็จะไม่ไม่เลิกใช้งานไง
ใช่แต่เขาเขาจะไม่ไม่บอกใครหรอกเขาเขาเก็บ
อืม เขาจะไม่เลิกใช้งานเลย
น้องสะลูกสาวทำไม
รู้ตัวยังอ่ะนั่นไงชัดเจนชัดละชัดเลยกูว่าอันนี้หลังๆไม่
แต่เปิดปีใหม่มาโอมยังได้ไปอยู่
ก็เดี๋ยวมึงก็ดูดีกันคนต่อไปก็มึงอ่ะที่ที่เริ่มหายไปจากไลน์นี้จบ ไลน์นี้จบว่ามึงก็เริ่มหายไปแล้ว
ต้องถ่ายได้เลยว่าแก่ก้าวเลย
แล้วป๊าป๊าเขาดูไม่พักด้วย
ป้าป้า
เขาน่าจะเหงาตอนนี้ให้กูเดานะเล่นวันนี้กูให้ดูเดา activity วันนี้ป๊าป๊า
วันนี้เล่นเล่นอก
เล่นอก
เล่นอก
เล่นอกเสร็จกลับมาที่ห้องแล้วก็ตกเย็นว่ายน้ำแล้วตอนนี้นั่งดู
ว่ายน้ำวันนั่งนั่ง
เคป๊อป
นั่งดูเคป๊อปนั่งดูไลฟ์เราเรากินอกไก่ไปด้วย
ใช่ใช่ตอนนี้
เนาะ
ยิงมาก
หญิง
ยิงมากเฮ้ยไม่ได้
เราต้องสู้
เรียกดีๆเลยพี่หญิง
พี่หญิง
พี่หญิงสวัสดีครับ
พี่หญิงสวัสดีครับพี่หญิงผู้จัดการพวกเราเองนะครับ
พี่หญิงเป็นผู้จัดการพวกเราสองคนนะครับ
อมใกล้แล้วน่ากลัวจังเลย
เรียบร้อยมันโดนอาร์มแชร์แบน ถ้าอาร์มแชร์แบนปุ๊บทีนี้ไม่มีรายการเลยในค่ายที่ไปถ่ายนะ
ไม่ค่ะในประเทศไทยรู้ยัง
เพราะดังดังสุดอะ
ใช่อาร์มแชร์
คนดังจากอาร์มแชร์เยอะนะเอาดีๆ
คบกันเหรอ
คบกันเหรออืม เราไปดูตรงไหนว่าเราคบกันวะขอดูคนนี้นะ อุ๊ยกดอะไรอ่ะ
ว้ายพี่มาร์ค
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยกเลิกยกเลิก cancel
อ๋อ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน พี่
พี่หญิงสวัสดีครับพี่อาพูดถึงพี่หญิงหน่อยผู้จัดการใหม่ของเราสองคน
คือเป็น คือตอนแรกอะตอน
พี่หญิงคนน่ารักนะ
น่ารักคือผมสารภาพเลยตอนแรกอะเห็นตอนแรกเลยว่าแบบตอนตอนนั้นเจอที่งานเซราวีใช่ไหม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเขาคงแบบ สงสารถ้าเขาต้องทำงานหนักหรือต้องไป fight กับ
เออแต่เขาทำงานหนักจริงพี่หญิง
ต้องไป fight กับใครเขาดูแบบนุ่มนิ่มอะ
อืมเขาดูแบบจะประทานไม่ได้เขาตัวแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กเนาะตัวเล็ก
แบบดูอ่อนแอ เล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กน่ารักตัวเล็กน่ารักปุ๊กปิ๊กแล้วก็เป็นทนุท่านหน้าทนุถนอม
แต่จริงๆคือตัวแม่ค่ะรู้ยัง
จริงๆก็ inner เขาตัวแม่เขาเป็นคนเด็ดขาดนะ
ใช่อินเลย ใช่
เขาก็จัดการเด็ดขาด
ผมว่าถ้าพี่อาร์มดูอยู่เอาพี่หญิงไปออกพี่หญิงดังได้ขึ้นเป็นศิลปินอีกคนแน่นอน
ก็มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์
ใช่เพราะ
พี่หญิงมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะซูเปอร์เขาเรียกว่า เอ่อ ความ power ที่เป็นดาราพี่หญิงอะ
เขาเขามี inner ผมว่าเขารู้ว่าต้องทำยังไง
เขามี inner ที่เป็นดารา เขารู้ว่าทำยังไงที่จะตกแฟนคลับได้พี่หญิงรู้พี่หญิงรู้
อะไรอย่างนี้มากกว่า ใช่ ใช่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 เขารู้เขารู้ว่าเขาใช้ความน่ารักของเขาเป็นประโยชน์
อืม ใช่พี่หญิงเป็นความน่ารักนะ
เขารู้มุมกล้องตัวเอง นี่นี่มาแล้วมาร์คลูกนี่แม่เองว้ายเรียกแม่
เห็นไหมล่ะเห็นไหมเขาน่ารักเวลาพูดจามามาร์กลูกนี่แม่เองเวลาพูดจาอะไรเขาเป็นคนน่ารัก
ใช่
ละ
ดูดูดูอ่ะ
ก็ไปกินข้าวกับเขาอ่ะเขาสั่งแบบสั่งกินข้าวด้วยกันสั่งเยอะมากๆเลยเชื่อปะกินเขาเป็นคนที่แบบกลัวลูกว่ากลัวพี่อะว่าจะแบบอิ่มหรือเปล่าหรือว่ากลัวว่าจะแบบเดี๋ยวต้องคุมน้ำหนักน้ำหนักเกินว่าถ่ายซีรีส์เขากินให้พี่หมดเลย
ใช่ตอน
แล้วพี่ก็แทบไม่ได้กินเลยแต่ว่ารู้ว่านั่นคือความหวังดีที่แม่มีต่อลูกอะ
ใช่แล้วล่าสุดอะถึงเขาจะป่วยแค่ไหน
ถึงเขาจะป่วยแค่ไหนเขาก็ยังมาทำงานนะ
เขาไอตั้งแต่ธันวาถึง
สวัสดีครับอ๋อขึ้นได้เลยครับ
อ๋อเชิญเลยครับพี่ อ๋ออยู่ครับหลายคนสงสัยว่าทำไมเราหลบนี่
ใช่บางคนไม่รู้เรานั่งไลฟ์กันที่บันได
เฮ้ยหรือว่าแสงฝั่งนี้ดีกว่าให้มาร์ค เออ
งั้นเอานี่กัน ไม่ใช่เอานั่งที่เดิม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วก็เก้าอี้มาแล้วก็วางลงเก้าอี้ โต๊ะเข้าให้อันนี้พับขึ้น
มันจะเห็นปะ
อันนี้พับขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวมันฟิกซ์
นี่ไง
เออ
เบี้ยว ไม่ได้ปะ เบี้ยว นี่เอ้ยได้แค่นั้นเข้ามา
อุ้ยบอยต้วนสวัสดีครับพี่บอย
นั่นเลยก็ก็เลยนั่นแหละพูดถึงพี่หญิงก็นั่นแหละเป็นเป็นผู้จัดการที่น่ารักมาก
ใช่เป็นตัวแม่ของวงการพูดจริง
ก็เรื่องตอนไหนเรื่องที่ไม่สบายใช่ปะเฮ้ยเขาแบบเขายังมาทำงานแหละหมายถึงแบบ เขากลัวว่าลูกเขาไม่คิดถึงเขากลัวพี่คิดถึงเขาแล้วจะไม่สบายใจในการทำงาน
เขาเขามีในวงการนะพอพับเกิล อัมพัชราภาแอนทองประสงค์หญิงหญิงเนี่ย
จริงๆว่าต่อพี่หญิงถ้าไม่ติดว่าต้องมาเป็นดูแลพวกเรานะ ก็น่าจะอยู่ top three วงการบันเทิงไทยในในในดาราผู้หญิงนะ
ใช่ใช่ใช่พูดจริง
ไกลอ่ะเอา ไกลเอาง่ายหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขยับให้อยู่เฉย
ๆเออ
ไป
พอแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเรานั่งไลฟ์เนี้ย
ฮะ
ถ้าเรานั่งไลฟ์เนี้ย
มองไม่เห็นเลยดิ
เราไม่ได้เห็นเราก็นั่งคุยไงแบบเนี้ย
อ๋อแล้วใครได้ยินอ่ะ
เราไปนั่งคาได้ยินเราก็จะ
กล้องวงจรปิดปะ
ก็เลยนั่งคุย
ลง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 เสียเวลา
นั่งไปเรื่อยๆโถยไปซีเรียส แต่เรานั่งคุยแบบ วันนี้อ่าวันนี้เราบอกว่าเรามาออกมาทำอะไร
วันนี้คิวสุดท้ายของแฟนทันตแพทย์เนี่ยทุกคนรู้หมดแล้ว
ซึ่งเราถ่ายไปทั้งหมดยี่
ยี่สิบสี่คิวถือว่าเร็วนะ ถือว่าน้อย
ก็ ในระยะสองเดือนครึ่งเร็ว
เร็วแล้วเทียบกับซีรีส์อื่นก็ถือว่าน้อย
จริงๆอ่ะสิบสองตอนมันเลทอยู่ประมาณแบบยี่สิบสี่ยี่สิบหก
อ้าวเหรอ
จริงๆประมาณนั้นแหละแต่หมายถึงว่าอ่ะต่ำสุดยี่สิบหกแล้วกันยี่สิบสี่นี่ถือว่าน้อยแต่เราก็ถือว่ารีบถ่ายให้แบบอยากให้ on air เร็วที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ก็นั่งไปบางทีอ่ะเราอย่าไปคิดมากเวลาไลฟ์เราคนคิดว่าเอ้ยเราต้องคุยกับกล้องอะไรอย่างงี้ตลอดเวลาจริงๆแล้วอ่ะการ ไลฟ์อ่ะมันคือให้คนดู เป็นเพื่อนเรา ฉะนั้นถ้าเราต้องเป็นกันเองกับคนดูเราก็ต้องเหมือนอ่ะสมมติว่ามีเพื่อน มาที่ห้องจะนั่งคุยกับเพื่อนอย่างนี้ป่ะก็ไม่ไม่ตลอดเวลาถูกป่ะก็เพื่อนเดินไปตรงไหนก็ตะโกนคุยได้ป่ะ
นะ แล้วเขาได้ยินเราไหมตอนเนี้ย
ได้ยิน
เหรอ
มันดังโห
ได้ยินกดหนึ่งครับ
ได้ยินอยู่แล้ว
เข้าไปดูดีกว่า
เห็นไหมล่ะเราได้ยินใช่ไหมล่ะ
เธอฉันไม่ได้ยินเห็นไหม
เธอเปิดลำโพงยัง เธอไม่เปิดลำโพงกันน่ะเปิดสุดหรือยังใส่หูฟังหรือเปล่าอยู่ในที่สาธารณะหรือเปล่า อ๋อไปไปดีฝ่าอย่างนี้ไปดีฝ่า ไปดีฝ่าไป
ใช่ไหม
อะไรนะ
หรือว่าเรานั่งที่เดิมแค่
ไม่อันนี้เราจะลาทุกคนแล้วมาเราจะมาฝากซีรีส์กันก่อนก่อนจะไปไปไปนั่งดู คนอื่นเล่นดีกว่า เริ่มร้อนแล้ว
นะ
เห็นไหมหนึ่งได้ยินยินเห็นไหมบอกแล้วว่าได้ยิน โธ่ โอเคสามพันสองร้อยคนนะครับ ยังอยู่อีกหญิงเหมือนอยากให้อยากอยากอยากให้พูดถึงอะ อยู่ให้เหมือนอยากให้พูดถึงอะ
อยู่จับผิด นึกว่า continue series อ๋อดีพี่หญิงอะ
โอเคฝากซีรีส์ด้วยนะครับวันนี้ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับแฟนที่ทำให้ส่วนใหญ่แนะนำ Sweet Tooth Good Dentist นะครับก็ เป็นซีรีส์ Romantic Therapy นะครับอยากให้ทุกคน มีความสุขกับเรื่องนี้มากๆพวกเราสองคนตั้งใจกับมันมากๆนะครับ
ใช่ <laughs> มิติใหม่แห่งการไลฟ์ แล้วเคยดูนี้ป่ะที่เขาไลฟ์อ่านหนังสือไลฟ์กินนอนไลฟ์กินข้าวเนี่ยเหมือนเลยเมื่อกี้
ก็ใช่ไงบอกแล้วว่าเราต้องทำให้เขาเหมือนเพื่อนอ่ะมีเพื่อนมาที่ห้องใครนั่งคุยกับเพื่อนไงอ่ะมึงวันนี้ชีวิตมึงเป็นไงบ้าง แบบมึงวันนี้กูไปมันไม่มีมันก็ต้องเดินไปคุยใช่ไหมล่ะ
อ๋อเออ
อืมเราก็ทำให้มันเป็นแบบเวลาเขาเป็นเพื่อนเรา you friend เนี่ย friend เย่ๆเราดูขอบคุณ มากครับ
We are friends, that's why.
โอเค ฝากด้วยนะครับ คิดว่าเดือนหน้าเนาะได้รับชมอย่างแน่นอน
เดือนหน้า เดือนหน้าคือเดือนมีนานะครับ
อืมมีนาจะจะได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้
Bye bye, love you.
บ๊ายบายครับ